เจ้าสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่นครหลวงเวียงจันทน์เจ้านี่ก็คือ
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ ก็ ผมไม่น่าเชื่อเลยครับว่าอุโมงค์ ยินดีต้อนรับสู่หลวงพระบางนะ ตอนนี้อยู่ที่สุเลยนะ สู้
สะพานนี้
เออนั่นแหละ โอ้โหสะพานนี่โอ้ยโอ้ยขับดีๆนะลีสะพานไม่ค่อยดีนะเนี่ย มันเป็นตรงขวามั้งนี่หันไม่เข้าไม่เห็น เขาขี่ตรงนี้เขาขี่ตรงไหนเนี่ย
ขี่ตรงขอบดิพ่อ
ตัดแล้วเถอะ เดิน
เดินเดินก็จะเดิน
เออภูเขาหินปูนรอบๆเลย ถ่ายเซลฟี่แล้วบ้างเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์หน้าตั้ง
ไป คนละรถ บ้าน โอ้โห เขาสวยดีเนาะ โค้งอันตราย
พ่อบอกว่าเก้าสิบเมตร
เลี้ยวขวา ในอุโมงค์เขาอย่างนี้เลย
เอาค่ะ สวยงาม
ฝนเหรอน่ะ
มาเมื่อวานเจอฝูงแรกเขานะ
โอ้ไถนาพอดีหน้านาพอดีเลยพี่
นี่ไง
ตรงนู้นเหรอ นี่ข้างหลังเลยเหรอ มันบูตรงไหนอ่ะ
ถึง
ตรงไหนบูละเดินทางมาถึงบลูลากูน ต้องเดินเข้าไปไหนครับ เสียเงินคนละสามสิบบาทนะ
สิบพันไม่ได้แปลเป็นเงินไทย
สิบพันก็ สิบพันนะหุ้ย
อุ้ย น้อง
อ๋อทางนี้นะดิ
อุ้ยฟังเขาลงเหรอ
ท่องเที่ยวถ้ำปู
เก้านะสิเนาะ
เก้า อ๋อก้าวหน้าแล้วอืม
อันนี้ไหน
ดีป่ะ
เออเออ
ดีอยู่เนอะ
อยู่สบายเวลานี้โซข้องทันดีไล่
โชคดีหลาย
ถ้าบอมีแพง
อืม
ถ้าบอมีแพง
ไหนโรงแรมเรา นู่น แถวนี้
นี่ค่ะ
นากา
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ
นี่เลยเหรอเออเออนี่
นี่
ที่เราเคยเออนี่
นี่ไง เรามองเห็นตรงนี้ไง
อ่าอ๋อนี่เราพักห้องนู้น
กินไหมกินบนหัว
กินอยู่แล้วแต่กินฝั่งไหนนี่ กินฝั่งนู้นดีกว่ากินฝั่งไกล ผมอยู่ที่วังเวียงครับแล้วก็นี่นางนาลีนะ ที่นี่ก็คือน้ำซองและพรุ่งนี้ผมก็จะล่องเรือ เรือแบบนี้ก็มีนะ แต่ผมก็จะ ล่องเป็น เรือ คายักนะครับผมพักอยู่โรงแรมนะฮะนากา เอ่อ อะไรนากาโรงแรมนี้อะไรโรงแรมเราปะ ซิลเวอร์เออซิลเวอร์นากา ครับ โอเคครับ สั่งอาหารอะไรมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็เรียบร้อยครับหลังจากที่นั่งจิบอะไรแล้วก็กินข้าวเย็นเรียบร้อยเดินทางกลับ สู่ที่พักนะครับ ซิลเวอร์นากา กับบรรยากาศริมน้ำซองครับผม MrHotsiaA เที่ยวใจแล้วก็นางนารี ต้องคงสวัสดีและลาไปก่อนในค่ำคืนนี้นะครับ คงขับรถเที่ยวในเมืองกันอีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ อาจจะกินจิ้นดาดอะไรอีกสักหน่อยนะแล้วก็กลับไปพักผ่อนพรุ่งนี้เจ็ดโมงครึ่ง รอดูในคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปเนี่ยจะล่องเรือ คายักนะครับสี่สิบนาทีเจ็ด เจ็ดโมงเช้านะประมาณเจ็ดโมงเช้าครึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับบ๊ายบาย <laughs> ตอนนี้ก็พายเรือตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะนี่ โอ้ ตรงนี้เจอกันแน่เลยพี่น้อง เฮ้ยเขาเขาติดอะไรเนี่ยข้ามข้ามรถคันใหญ่ผ่านนะดิ จะหล่นมาโดนเราไหมล่ะยามค่ำคืนที่วังเวียงครับก็ มีร้านปิ้งเป็ดมีร้าน อาหารจีนแล้วก็มีภาษาจีนเยอะเลยครับที่วังเวียงนี่ ผมเลือกที่จะกินจิ้นดาดวันนี้กินจิ้นดาดนะอยู่ที่ ร้านจิ้นดาดร้านหนึ่งฮะ ก็ สักครู่สั่งเข้ามาแล้วครับก็เลยให้เห็นบรรยากาศยามเย็นที่วังเวียงนิดนึงฮะท้องฟ้ากำลังเป็นสีฟ้านะ เดี๋ยวพอกินเสร็จก็กลับไปพักผ่อนฮะพรุ่งนี้ก็จะล่องเรือต่อ นี่ครับผมกินร้านนี้ครับ จิ้นดาด นี่ภาษาจีนนี่กันเลย หมูกระทะจิ้มจุ่ม
แบ๊กแบ๊ก ไม่กินชิ้นด่ะ กินมันแก้มดูดิ พี่กันอ่ะ หลับกลางคืนไม่หลับ แก้มมาให้เรียบร้อยเนอะ แก้มอยากกินไหมเนี่ย ชิ้นด่านนะชิ้นด่านนะ เออ แม่ก็ไปฉีดลูก อะไร อะไรนะ
ข้างหลังเราเป็นคนจีนหรือเปล่าตอนนี้ คนจีนมาเที่ยวเยอะนะ ผักสุกแล้วนี่